สบายดีบ่สุขุสุคนเนาะพ่อพ่อบ่าวคำ นาโมงนะพี่น้อง วันนี้ สิได้มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ บ่าวไก่เพิ่นสิไปเฮ็ดโรงทานอยู่บุญที่สว่างพี่น้องมื้อนี้ ก็สิไปซอยเพิ่น ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไป เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ส่งหยังแหน่ไว้ เอาบ่าวไก่เนาะพี่น้องเพิ่นก็สิได้ไปนำกันนั่นแหละสงสัย เอารถยังไปมันรถกระบะบ่ กระบะคอยาว อีโก้คอยาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปไปเบิ่ง เพิ่นส่งกาแฟส่งหยังเนี่ย หลายอย่างเนาะพี่น้อง เด้ แม่เพิ่นก็กำลัง เฮ็ดกินอยู่ยายะ ยายะมาเผาแต่เช้าสิเขารอคิวพี่น้องเอ้ย
สบายดีลูกสบายดีลูก
รอคิวเอาขนมปัง
สบายดีก่อนลูก
สี่ร้อยก้อนพี่น้องขนมก็ได้
พูดพูด พูด
อยู่ในคลิปบ่ไก่คือ
พูด
เท่าไหร่วะ
พูด
เก้าแสนบ่เลย เฉพาะขนมปัง
เบิดเท่าไรงบเพิ่น
เฉพาะขนมปังคือว่าเก้าแสนเห็นเธอไปเอา
อ่ะอ่ะถูกก่อนลูก
อืม แต่ว่า
ถูกก่อนถูกก่อน
รวมค่าปรุงกาแฟของสิเป็นล้านปลายพุ่นแหล้ว
ถูกพะยายก่อนลูกถูกพะยายก่อน ถูกพะยายก่อน
อยู่นี่ก็จักสิเบิดจักแสนยังบ่ทันเอาบิน
เออ
บ่ชน
มาไหล ยังบ่ทันเอาบินมาไหล
อ่ะลูกอ่ะอ่ะ
ขึ้นเทิงบ้านพี่น้องเอ้ย
กาแฟผู้
สบายดีเบิดสุขคนพี่น้องเอ้ย
กะสบายดีพี่น้องโอ้
ชงกาแฟ
สบายดีเด้อสมองสุบอน
เออ เฮ็ดหยังเกาะนี่นะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่พี่น้องเอ้ยครัวโบราณเฮา
เออ ครัวโบราณ
อืม
เฮ็ดอัน ส่งกาแฟแล้วแล้วใส่กระปุกเรียบร้อยกาแฟน่ะยังแต่น้ำซิโล
ผู้ใดไปเบิ่ง
เพิ่นยังกินน้ำซิโร่เนาะพี่น้อง
ซิโลนม
กาแฟจะเต็ม
ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมไปกัน
พูน
ใส่กระปุกแล้วตัวนั้น
ตัวนี้กาแฟพี่น้อง
ยังแต่ตัวนี้
กินเบิดนี่ก็แล่นได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตัวนี้หยังเกาะตัวนี้นะ
น้ำซิโลนม
น้ำซิโร่นมพี่น้องวิทยากันน้อง
อันน้ำบ้านเฮานั่นเอิ้นซิโลนมพี่น้องเอาน้ำฮิลโลบอยมาใส่กับนม
เออ ถ่ายไปที่น้ำน้ำผู้เฮ็ดซ้ำพี่น้องเอ้ย
นี่เด้
เด้ๆๆ
ขวดนี่แหละ
ขวดซิโร่นมพี่น้อง
เบิด ใส่ขวดหนึ่ง
อ่า
ภาษีมันบ่จืดบ่ลูกบ่จืดดอกค่ะ
สีนี่แหละมันคัก
อืม
สีมันมันมันเติมสีครีม ว่าซั่นซะ เอาไก่ก็ เพิ่นยังอันนี้พี่น้องเอ้ยกำลังกาเกียมสิได้ออกไปพุ่นละงานบุญพุ่นแหละ
มื้อนี้นั่น สิขี่ปิกอัพข้อยาวได้มื้อนี้ได้
เพิ่นสิขี่ปิกอัพคอยาวพี่น้อง
มื้อนี้นั่น เพราะว่ารถอัน พอเฒ่าบ่าวไก่เพิ่นนั่น ไปหาหมอ
เออมันบ่สำบายพี่น้อง
เออไปหาหมอมาแต่เกี่ยวเขาหน้าแซงนะดองเรามาจอดไว้หรอควันกุ้มเลยในดองเอ้ยว่าซั่น
อืม
จะว่าเมื่อคืนลูกอันไพ่ว่าอีแม่ เจ้าไปหานใดไปเขียวเขาเจ้าในหน้าฝนตกเลยบ่อยากแข่งฝนมา
อ่า อ่า
จำเป็นแล้วแนวได้กันแน่ว่าเฮ็ดบุญลูก
อืมแม่น
พากันเอารถจักรแข่งฝนมามาเลยเติเติมมักลาค่า
เฮ็ดบุญเนาะ
ลงแต่มัน มันหักบอกบ่ได้ล้มนะแบบว่ามันอีดเลยตีนมันจึงได้มันอีนางว่าของขามันยาว
อ่า อ่า
พะละในมองอันน่ะมันดินดากเด้อมันเป็นเหาะ
มันด่ามันลื่น
บัดตัวนี้พันเลิกตัวนี้พันสั้นเด้พันพะละสันมันน่ะ
เออ อยู่แถวทางนอนเกียนอยู่บ่
เออนี่เน่นมองอันหน้าเขาบัก
โอ้
ที่ถัดนั่น
เออ
น้องซานั่น นั่นแหละอืมมันลื่น
มันลื่น ก็ทมใหม่
ขี้ดินดากดินแดงน่ะ
ทางเขาทมใหม่พ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตายโลดว่าใจขาดบัดมาหอดนี่หอดโคกบักตาลบักหลาโอ้ยหอดเฮือนเลยมีแห้งเด้หมอวะโอ้ยลุงข่อยก็จนใจสิขาดบ่วะ
เกือบเพิ่นได้แจกตามทางพี่น้องเอ้ยขนมเพิ่น
เกือบได้แจกเงินทางยังวะ
จะกินนะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินบ่ไก่เด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ไก่สาวเรื่องเนาะเพิ่นสิ ไปแจกอยู่โรงทานเนาะไปทำบุญพี่น้องเอ้ยมีขนมปังสี่ร้อยก้อนแล้วก็กาแฟตุกหนึ่ง
ไปเห็ดบุญ อยู่อันนั้น อืม
แล้วก็ กิโลนมบ่
น้ำซิโลนม
น้ำกิโลนมอีกตุกหนึ่งพี่น้องเป็นสองตุก
สองตุกแล้วมื้อนี้
ประมาณพันแก้วโหจักนี่ สุรวมแล้วนี่
จัก ซ้ำได้กะแจกจนเบิดพี่น้องเอ้ย
อ่า แจกให้เบิดเลย
อืมแจกให้เบิด
อยู่ไสอยู่ไสไสก็มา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 
บ่ได้กำหนดบ่ได้กำหนดจอก
อ่า อยู่ไสก็มามากินมานำกัน
บ่ได้กำหนดเอาจนเอาจนเบิด
อย่ายะ ยิ้มดิ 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 เพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นเบิ่งลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งลุงไก่เพิ่นอย่าย่าคนสวย โอ้เสียงรถไถ เสียงรถกระบะคอยาวพี่น้องเอ้ย กำลังกำลังเกียมตัวเอากระบะคอยาวไปมัน คือแต่คือแตน เสียงรบกวนเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเสียงรถไถ รถก็ได้ ขายได้บ้านนี้ เพิ่นเกียมรถกระบะคอยาวไว้พี่น้องเอ้ย สบายดีบ่ไก่
สวัสดีครับ
ไปเฮ็ดหยังน้องมื้อนี้เนาะ
สิไปอั่นพุ่นแหละ
ไปบุญ
ทำบุญ อยู่ที่สว่างใต้
เออไปไปทำบุญพี่น้อง
มาเอาบุญนำกันพี่น้อง
ป่ะป่ะป่ะ
<coughs> แต่มีใจศรัทธาก็มา
เออ
เรื่อยๆอยู่
เออสบายดีพี่น้อง บ่าวคำก็จะไปซอยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยๆก่อน
อ่ะไปซอยนำกันแหละ
โดยโดย
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งไปซอย
เอาบุญเฮ็ดบุญนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ใส่โซเฟอร์รถเอ่อไปหมอซิงเนาะ
ไปบ่สิง
เพราะว่า เพิ่นนั่นได้จนเทินได้ปวดกระต้นกระโตเลย
ออกกำลังกายบ่
คันเฮาไปทับนี่เฮาสิปวดกระต้นกระโตเพิ่มกว่ามัน
ขับเป็นเด้เนาะ
เฮาสิเพิ่มคนแล้วมันสิเฮ็ดเวียกซอยกันบ่ได้
ขับเป็นอยู่บ่
เป็น
บ่ บ่เป็นเด้อ รถไถนี่แล้วโลด
เจ้าเว้นมาจาก
เออ
ทิ้งช่องนะขับรถไทยบ่เป็นนะ
ข้อยนี่บ่เป็น
มันคือหลายบ่เป็น
เขาบ่เป็นแล้วรถสิพาปิ้นแล้วมอน
อืม
มีอยู่สิน้ำมัน
โอ้ยไปกลับได้สบายใกล้นั่นนี่บ่ไกลปานใด อ่ะ น้ำมันก็ลิตรหนึ่งไทยเดือนยี่สิบพันแล้วบ่บ้านเฮาก็ได้
น้ำมันยังไงไทยใด
เช้าพันรถไทยน่ะแล้วหอนด้วยรถไทยเช้าพันน่ะ
อ่า บ่
มันหนักบ่ต่างกันหรอกรถไทยรถจักร
เช้าหาแล้วรถไทยนั่นเขาไปซื้อว่านี่นะ
แม่น อ้าว
เพราะว่า
บ่ฮอดยามหน้ามันบ่สามสิบผมบ่ซั่นน่ะ
มึงไปชื่อเห็นยังน้ำมันรถไทยนะ
โอ้ย ฮะ
มึงไปชื่อเห็นยังน้ำมันรถไทยนะ
อ้าวชื่อครับเมื่อเอาเข่าว่านนี่เด้
จะมีจะมือบ่มาบ่ซะ
เก้าห้าพันโอ้ยมึงว่าโค
โอ้ยมาบ่ได้แล้ว
มาสองคน
โต๊ะเอารถจักรมาพี่น้อง
เมื่อคืน
เออเพิ่นมาเพิ่นมาสองคนพี่น้องเอ้ย
เอ้ย เขามาเข่าหายบ้านนี่นะ
ไว้มาสองมาหกได้คืน
ฮะ
มาหกคนหมดเด้
หก
เอ้ยบักลาอีแม่
เออ
อีนางบักซีเอออีนางกับบักมุง
จะมาเอา
เออมาเอาเครื่อง
ขี่รถสามคันของคืน
เขาไปยืนใกล้ๆแคปหน้าจอให้ก่อน
ไป
แต่บ้าอะไรบ่ไปนำบ่
ฮะ
ไปนำบ่
ไส
ไป
ไปอยู่จะไปซอยอยู่
โอ้ยให้ระบอกครับคะแนน
ว้ายบ่ได้กินจะกล่องเลยแหละ
บ่ดีแล้วอัน อันนี้ก็สิลงมัน
โง่อยู่แล้ว
ข้างทาง
มันจะไปลงนี่แหละนี่
เจ้าน่ะบ่ขับอยู่แล้ว
เออ มันจะไปลงฮะ
ไทยหน้ายังบ่ได้แล้วไม่ขับมาไว้อีกแล้ว
เอ้ยเอารถผม เอา
ก็มีสนางนะพี่น้องเอาสิไปนะ ซอยอ้ายเพิ่นเนาะเอาไก่ เห็นอยู่ในคลิปอยู่เห็นสิเห็นไปเอาขนมปังเท่าไหร่ก็เก้าแสนกว่าสิบ่อันนั้นน่ะกล่องน่ะ
แปด
แปดแสนไป
แปดแสนปลายป๊าดโต
มันท้องกล่องเนี่ย
เออ
บุกกู้มั้ย เอาสายกู้ไหม
เออสาแล้วปูก่อนอืม
ขายยังไงบอก
จังอะนะ
นี่สิพาเจ้าครับคันนี้ไป
ไปกับไปมันเป็นยังไงเนาะ
อืม
มันก็หอดคือกัน
รถรถอดีตเขาได้เนี่ย โอ้ยพาสาวสอนเขาได้คนเลย
อ้าวบ่สอนแล้วจ้ะ
อัน รถตัวนี้บ่อันกันนอกปิวตำนะ
เออรถคัน
ไปต้อง
มันฮอดยี่สิบ
ชื่อ
ตั้ง
ปีอยู่
ใหม่
ผู้สาวบ่
จังซั่นน่ะ
ๆชื่อใหม่ๆออกมา กันนกปิวมาตำ
ต้องต้องรถก็ยังรถคันนี้แหละ
ชื่อตะมิ
ไปส่งอีต้องนั่นน่ะ
อ่า
ต้องที่ไปเลย
อ่านมันหน่อยไปจักบ่ได้ได้วะ
นี่แหละ
ไม่ยังอันน่ะ
ขนม
ขนมพี่น้องเอ้ย
มา
แจกเกียมแหละพี่น้องเอ้ย
ลงทานเบิดนี่บ่
ขนมทางเบิดสี่ร้อยก้อน
สี่ร้อยก้อน
เจ้าอยากได้ว่าจะเล่นคิว
ว้ายสิไปให้เรียนคิวก็พอดีได้น้อยตามกะ
แป้งให้ไม่เถ่าที่
โอ้ยบ่แบ่งกะยา
เดี๋ยวเลือกเอา
เลือกเอา
ไปลง
เออ
เลือกเอาเลย
อ่า
เขาให้แล้วเลือกเอารถ
เลือกเอาเลยแล้วเถ่า
อ่า
เอาเอามาทางแม่งเนาะ
เลือกเอา
อ่า
จะเสียวจะเอา
มันทำบุญเนาะเพิ่นให้ไม่แม่ใหญ่เพิ่น
จะเสียวจะเอา
อ่าฉัน
เลือกเอา
เลือกเอาโลดเอาไปกิน
เลือกเอา เอาเลือกแล้วแม่
อันเลือกคือ
ถ้าจะกินนั่นน่ะนะเผือกเผือก
เอากินอีกแล้วนะน้อยหน่อยแฮะ
เจ็บเผือกเด้
ตัวไรมันแค่เฮ้ย
ฮะ ตัวที่แซ่บ
ว้าวบ่ฮู้นำใด
จักตัวไรถ้าเต็งก็
นี่
มักไผมักมันใด
บ่จักเลือก
น้ำไข่นี่โอ้ย
โอ้
จักแม่นยัง
สองเครื่อง
ไฮโซเฮ้สองเครื่องสามเครื่อง
เอาไว้ให้ไปต่อพันเลยว่า
ฮะ
เอาไว้ไปต่อพันเลย
ตัวนี้สิแค่คนเนาะ
เดี๋ยวจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็ได้เนาะ
หมายเต็งเลือกเบิ่งคักๆก่อนได้จ้ะ
สนี่สมควรแล้วบ่าวคำนาโมงก็ได้
มาโต้สิบอก
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ
ไปบอกเบิดนี่
และให้ตัว
ทั้งบ่ไก่ทั้งเราเรื่องแล้วก็
ตักออกมา
ยังวัน
ซ่องบ่าวคำพี่น้อง
เออ
เอาไว้ไปต่อพัน
ขอบใจขอบใจขอบใจเพิ่นเอาไว้ให้แม่ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เอา
เพิ่นฝากมาให้ทางแม่แม่บ่าวคำบ่ไก่
บักอันนี้เออเออน้ำเหลือเอาไปผู้เดียวจ้ะ
มาฮอดนี่ก็สบายดีเบิดทุกผู้คน
ไป ผู้เดียว
วันนี้พี่น้องฝากไลค์ฝาก
ถุงเดียวนะ
เลือกเอา
แชร์ด้วยพี่น้องเด้อคนละไลค์คนละ
โอ้ยมีหลาย
โดยพี่น้อง
ติดตามเนาะ
โดยโดย